ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอเวียงแก่น ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียน Panghudsahasart ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การปลูกฝังความรักในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยมีการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนรู้จักประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทย และความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย ตลอดจนพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ในสมัยต่างๆ ของประวัติศาสตร์ไทย ได้มีการสอดแทรกเนื้อหาการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เช่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรียนรู้เรื่องสถาบันหลักของชาติไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรียนรู้เรื่องความภาคภูมิใจที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรียนรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของธงชาติไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรียนรู้เรื่องความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรียนรู้เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อชาติไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนรู้เรื่องพระมหากษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนรู้เรื่องการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตสื่อการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้เรียน และสะดวกต่อการจัดกิจกรรมของครูผู้สอน โดยมีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
รู้จักธงชาติไทยไหม
รู้จัก
นะครับ คำถามชวนคิด นักเรียนพบธงชาติไทยในสถานที่ใดบ้าง นักเรียนเห็นธงชาติที่ไหนบ้างครับ
โรงเรียน
โรงเรียน
ห้องเรียน
ห้องเรียน
วัด
ที่วัด
ตำรวจ
โรงพยาบาล
ตำรวจ
สถานีตำรวจ ส่วนใหญ่ธงชาติก็จะอยู่ที่สถานที่ราชการ โรงเรียน สถานีตำรวจนั่นเองนะครับ
ใครคือผู้ประดิษฐ์อักษรไทย A พ่อขุนรามคำแหงมหาราช B พ่อขุนศรีอินทราทิต C พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งอ่ะตอบนั่งดีๆอาชูขึ้นเดี๋ยวครูจะเอา iPad ไปนี้ คำตอบข้อนี้ก็คือ A ทุกกลุ่มได้คะแนน
แต่ละยุคแต่ละสมัยใช่ไหมคะเรียงมาเลยนะคะ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ ตอนนี้เราใช้ปัจจุบันเราใช้ธงไหนคะ ธงไตรรงค์อันนี้นะคะ คือใช้ในปัจจุบันนะ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของธงนะคะธงชาติไทยของแต่ละยุคแต่ละสมัยของเรา นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอ พระนามพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่1ถึง10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระนามว่าอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ก็เลยครับที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหม ปัจจุบันนี้มีถึงรัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่10นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ารัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่10นะครับทรงพระนามว่าอะไรและครองราชย์กี่ปีเนาะ แล้วก็ใครครองราชย์ได้นานที่สุดรัชกาลที่ 1
รัชกาลที่1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
นักเรียนอ่านพร้อมกัน รัชกาลที่1ครองราชย์27 ปีนานไหม นานนะครับ
ธงชาติสยาม ปรากฏหลักฐานครั้งแรก ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตามบันทึกในจดหมายเหตุฝรั่งเศสว่า วันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2223 เรือรบฝรั่งเศสชื่อ เลอโวตู โดยมีโมเซียร์ คอนูเอล เป็นนายเรือ ได้นำเรือแล่นเข้ามาถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับสยามประเทศ นายเรือได้ประสานจะขอหีบสลุดเพื่อให้ความเคารพแก่สยาม
โรงเรียน Panghudsahasart ขอขอบคุณค่ะ